สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่โต๊ะข่าวบันเทิงเรื่องจริงของคนบันเทิงค่ะ วันนี้ในช่วงเบรกที่สองของเรานะคะ หนุ่มเกรทวรินทร์จะมาโชว์เสียงร้องเพลงเพราะๆค่ะประกอบละครรักต้องอุ้มนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการร้องเพลงประกอบละครเป็นครั้งแรกของเขาด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยถึงละครเรื่องนี้ ส่งข้อความให้กำลังใจเขากันเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ
สี่แปดสาม แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ
อืม มาฟังกันดูว่าสดสดร้องสดสดเนี่ยเป็นยังไงนะคะส่วนเมื่อคืนนี้ค่ะ
ค่ะ
ละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันนะคะ ก็อวสานลงแล้วค่ะ ซึ่งหลายคนเสียน้ำตาให้กับทาโร่นะคะ ที่ยอมสละชีวิตแทนทาเคชิเพื่อปกป้องแพรวดาว แล้วก็มีฉากประทับใจที่ทาเคชิกับได้เจอกับแพรวดาวนะคะ แล้วก็มีการเปิดตัวละครตัวใหม่ด้วยนะคะ ที่จะมาเพิ่มสีสันบทบาทในรอยฝันตะวันเดือดก็คือกอล์ฟพิชยะค่ะ รับบทเป็นโคบายาชิยูจินะคะ ซึ่งเรียกว่าเปิดตัวออกมานี่สุดเท่มากเลยนะคะค่ำคืนนี้เราก็จะได้ชมกันแล้วค่ะ
ค่ะ
รอยฝันตะวันเดือดนะคะ ซึ่งเรื่องราวก็จะสนุกสนานมันไม่แพ้เรื่องแรกพร้อมกับลุ้นในความรักของริวโอนิซิกะและคุณหมอมายุมินะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีนักแสดงมาเสริมทัพกันอีกมากมายเลยทีเดียวว่าจะเป็นโจอี้บอย พิมพ์ทอง วชิราคม นพพล โกมารชุน ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ออกมา โอ้โห
ค่ะ
ร้ายนะคะ ก็มาในบทของยามาโมโตะไทโซผู้บงการอยู่เบื้องหลังนะคะ
ค่ะ
นักแสดงทั้งหมดก็ฝากให้ติดตามละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ
การเล่นครั้งแรกของก๊อฟด้วยที่เล่นเป็นบทร้ายครับก็เป็นคนที่แบบเหมือนถูกเลี้ยงมามีมีมีเบื้องหลังของชีวิต แล้วก็ครอบครัวแบบไม่ได้อบอุ่นอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบเหมือนตัวตัวยูจีเองเนี่ยถูกกดดัน แล้วก็ทำให้เขาเกิดความเครียดความเครียดเสร็จแล้วเขาไประบายกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับก็ทำให้ให้เอ่อมีแอบความเป็นแบบเก็บกดเป็นคนเก็บกด มีแอบโรคจิตเล็กๆอะไรเงี้ยครับครับผมฉากบู๊อลังการนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามรอยฝันตะวันเดือดเร็วๆนี้นะครับ
ใน part ของรอยฝันเนี่ยก็จะเป็นการที่มายุมิกับริวเนี่ยจะเหมือนกับว่าหาทางที่จะเข้ามาหากันเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นะครับผมอืม
ต้อง ต้องลุ้นกันค่ะว่าเรื่องหัวใจแบบเราจะเราจะสำ
จะเป็นยังไง
เอ่อ
ก็จะ
ประสบความสำเร็จหรือเปล่าจะได้รักกันไหมอืม
ครับ ก็จะเป็นแนวแนวแบบว่าเออกัดการงอนการง้อกันไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้บอกไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ มันต้องอลังการ แล้วก็สวยงามมาก ๆ ค่ะก็ต้องติดตามกันค่ะ
ใช่ ห้ามพลาดในตอนแรกแล้วก็ห้ามพลาดในตอนจบด้วยครับ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อืม ครับ
<chuckles>
อ่ะคืนนี้พลาดไม่ได้นะคะ
เสริม แล้วก็ห้ามพลาดในตอนต่อๆไปทุกตอนด้วยนะคะ ไม่ใช่ตอนแรกกับตอนจบอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาที่ละครอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างค่ะ หวานใจนายกระจอกของค่าย Good Feeling ผู้จัดคิงสมจริงนะคะ หลังจากที่ถ่ายทำกันมา หก เดือนค่ะ ก็ได้ถ่ายทำคิวปิดกล้องกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฉากแต่งงานของนางเอกน้ำมนต์พัชรวลัย หรืออิงดาวกับหนุ่มสุดเพียบพร้อมอย่างหนุ่มกิจหรือว่านาวินค่ะ แต่ว่าในวินาทีสุดท้ายนะคะ อิงดาวก็ตัดสินใจยกเลิกงานแต่งงานไปตามหาหัวใจของตัวเองค่ะ ที่ก็อยู่กับพระเอกก็คือภูพิงหรือว่าหนุ่มเด่นคุณนะคะ ตามคำเตือนสติของนัดดาหรือว่าสาวจอยชนทิชาค่ะ ฉากนี้เรียกว่าเป็นฉากโชว์ฝีมือของสาวน้ำมนต์เลยนะคะ เพราะว่าต้องรับมือกับบทดราม่าค่ะ รวมทั้งมีนักแสดงมาเข้าฉากกันเยอะแยะอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ นักแสดงทั้งสี่คนก็บอกว่าใจหายค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะไม่ได้มาถ่ายทำละครเรื่องนี้แล้ว แล้วก็อยากจะให้ติดตามละครหวานใจนายกระจอกด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีแต่ฉากกุ๊กกิ๊กแล้วก็ความสนุกเท่านั้น ยังสอดแทรกทั้งแง่คิดแล้วก็คำสอนอีกมากมายด้วยค่ะ
ที่เล่นยากมาก <laughs> ทำอารมณ์เยอะแล้วก็ใช้สมาธิสูงมากค่ะ
ฝากประชาชนทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เป็นพระเอกครับ ก็อยากให้ดูมากเพราะว่าเรื่องนี้ผมเต็มที่ที่สุดครับ พูดเลยว่าเต็มที่ที่สุดครับ
คือแบบนักแสดงคุณภาพคับคั่งมากนะครับ แล้วก็แต่ละคนเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทมากนะครับ แล้วก็อยากบอกว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นแล้วก็สนุกมาก
เป็นละครซีรีส์ที่ให้แง่คิดเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทำงานนะคะ อยากให้ทุกคนดูละครแล้วก็ให้ย้อนดูตัวเองว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องไม่ต้องรวยก็ได้ แต่เราสามารถทำตามความฝันได้ ถ้าเรามีความตั้งใจที่ดียังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยกันละกันนะคะ
ค่ะ อย่างนี้เรียกว่า run away bride นะคะ
ค่ะ
คือเดินออกมาจากงานแต่งงานเลย ไม่ได้วิ่งนะคะ อันนี้แล้วก็ละครนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเลี้ยงปิดกล้องกันเย็นวันนี้แล้ว
อืม
ส่วนจะได้ชมกันเมื่อไหร่ก็ต้องคอยติดตามกันดูค่ะ
ไปที่กองละครข้าวบดินทร์กันบ้างนะคะ ปกติแล้วเราก็จะเห็นฉากสู้รบฟันดาบกันหรือว่าฉากเลี้ยงช้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราก็จะได้ชมฉากโรแมนติกดราม่านะคะ เป็นความรักสามเศร้าค่ะของหนุ่มเจมส์แมทแล้วก็น้องสายไหมด้วยนะคะ ไปชมกันว่าหนุ่มเจมส์หรือพ่อเหมเนี่ยทำยังไงกับสถานการณ์แบบนี้นะคะไปติดตามค่ะ
นอกจากที่เราจะได้เห็นฉากสวยๆที่หาดูได้ยากไม่ว่าจะเป็นการนำช้างมาเข้าฉาก หรือฉากต่อสู้ที่สุดสมจริงด้วยวิชาโบราณแล้ว ในละครเรื่องข้าบดินทร์ของค่ายทีวีซีนก็ยังมีฉากโรแมนติกดราม่าให้เราได้ชมกันอีกด้วย อย่างฉากนี้ที่เป็นการตามง้อหญิงสาวลำดวนที่รับบทโดยแมทภีรนีย์ของพ่อเหมหรือหนุ่มเจมส์ที่ในเรื่องเป็นคนรักเดียวใจเดียวซะเหลือเกิน จนถึงขนาดแม้ว่าแม่บัวหรือน้องสายไหมจะใช้วิธีแกล้งป่วยเรียกร้องความสนใจแล้ว ก็ยังไม่สามารถทำให้หัวใจของพ่อเหมหวั่นไหวได้แม้แต่นิดเดียว ซึ่งหนุ่มเจมส์ก็บอกว่านิสัยของพ่อเหมตรงจุดนี้เหมือนกับเจ้าตัวสุดๆ
ถูกต้องครับผมรักเดียวใจเดียวครับผม เหมือนตัวจริงเลยครับ ตัวจริงเป็นยังไงพ่อเหมก็เป็นอย่างนั้นเลยครับผม
ผม
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ เคยเห็นแต่ตอน part เป็นพ่อเหม part เป็นเจมส์นี่ยังไม่เคยเห็น
ครับ
ก็ไม่สู้ค่ะ เพราะว่าในเรื่องเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพี่น้องสองคนเนี้ยเอ่อผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กเราเราอยากให้พี่บัวกับพี่เหมเอ่อลงเอยกันสนับสนุนแบบ cheer up อยู่ตลอดอะไรเงี้ย
โอ้โหบอกเลยว่าแกล้งป่วยเป็นแค่แบบกลเม็ดเล็กๆ ความจริงนี้ทำมากกว่านี้เยอะ <laughs> ก็ไม่เชิงหลอกล่อก็อยากได้คุณเหมกลับมาอะไรอย่างนี้ แต่ความจริงรักจริง ๆนะคะ แบบรักด้วยใจจริงเลยอะไรเงี้ย
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสามคนด้วยค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับพวกเราสามคนแต่ว่า พวกเราก็ตั้งใจแล้วก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจในข้าบดินทร์นะคะ
เรียกได้ว่าเป็นละครแนวพีเรียดคุณภาพที่มีครบทุกรสอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนตั้งตาคอยกันอยู่สำหรับข้าบดินทร์ซึ่งคาดว่าน่าจะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังแน่นอนครับกสิน มหินทรเทพรายงาน
แมทนี่ดูพลิกบทบาทไปเลยนะคะ จากที่เราเห็นเห็นกันมาที่ซานดาราปาร์คกันบ้างค่ะหนึ่งในสี่สมาชิกวง
ค่ะ
ทู เอนีวัน เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังจากประเทศเกาหลีนะคะ เมื่อคืนก็เดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นการมาแบบส่วนตัวเพื่อมาพักผ่อนก่อนที่จะร่วมกับเพื่อนสมาชิกนะคะ โดยเธอได้โพสต์ข้อความลงใน Twitter ส่วนตัวว่าสวัสดีค่ะด้วยค่ะ โดยเธอพร้อมกับเพื่อนสมาชิกอีก สาม คนที่จะตามมาถึงในวันพรุ่งนี้ ก็จะขึ้นเวทีในเทศกาลดนตรี Asian Tofu Music Festival สองพันสิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นการรวมตัวของ ห้า สมา ห้า ศิลปินดังค่ะ จากญี่ปุ่น สาม วงก็คือ Lucifer ซักกุ แล้วก็ Tempura Kiss นะคะ ส่วนอีก สอง วงจากเกาหลีก็คือ ทู เอนีวัน แล้วก็ ก็อด เซเว่น ค่ะ ก็อด เซเว่น นี่ก็เป็นบอยแบนด์น้องใหม่จากเกาหลีนะคะ รวมสมาชิกไว้ถึง สี่ ชาติหนึ่งในนั้นก็มีเด็กไทยอยู่ด้วยก็คือน้องแบมแบมค่ะ Lucifer กับ Tempura Kiss จะเดินทางมาถึงเมืองไทยประมาณบ่ายสามโมงวันนี้นะคะ ส่วนที่เหลือก็จะตามมาในวันพรุ่งนี้ค่ะ และทั้งหมดก็จะขึ้นเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่เช้าพรุ่งนี้เลยนะคะ เวทีค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ เลยใช้ แอล อี ดี ขนาด สองร้อยสิบ ตารางเมตร ซึ่งเท่ากับที่ใช้ในคอนเสิร์ตปกติได้ถึง สาม คอนเสิร์ตนะคะ ส่วน ทู เอนีวัน ก็จะขน prop เอฟเฟกต์แสงสีเสียงมาใช้เหมือนกับที่ World Tour ของพวกเธอกันเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนเทศกาลดนตรี Tofu Music Festival สองพันสิบสี่ นะคะ ก็จะมีขึ้นในวันเสาร์ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ สนใจก็ไปกันได้นะคะ บัตรยังพอมีเหลืออยู่นะคะ
อืม ค่ะ
ไปที่โต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศกับคุณป๊อปวราวุธเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่มคุณสายฝนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมก็มีข่าวในแวดวงบันเทิงจีนมาฝากคุณผู้ชมล้วนๆเลยครับ ซึ่งจะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ข่าวที่ผมได้เสนอไปเมื่อวันก่อนกับเรื่องของเจซีเฉินบุตรชายของราชากังฟูเฉินหลงที่ถูกจับกุมในข้อหาเสพยาเสพติดและมียาเสพติดไว้ในครอบครองนั้น เมื่อวานนี้ครับเฉินหลงผู้เป็นพ่อก็ได้โพสต์ข้อความในบล็อกของตัวเองมีใจความว่า สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ของลูกชายที่เข้าไปพัวพันกับยาเสพติดก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงและให้ความสนใจกับข่าวนี้ซึ่งทันทีที่ทราบข่าวนะครับผมก็รู้สึกโกรธและก็ตกใจมากโดยในฐานะที่ผมเป็นคนของประชาชนผมรู้สึกละอายใจแต่ในฐานะที่ผมเป็นพ่อของ เจ ซี ผมก็รู้สึกเสียใจและผิดหวังมากแต่คนที่เป็นแม่ของ เจ ซี คือผู้ที่หัวใจสลายมากที่สุดครับ เฉินหลงยังหวังนะครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นอุทาหรณ์กับคนรุ่นใหม่ที่จะเห็นถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดและต้องหลีกเลี่ยงที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังได้เขียนข้อความถึงลูกชายด้วยว่าลูกเป็นผู้ที่ทำสิ่งที่ผิดพลาดลงไปดังนั้นลูกก็ต้องรับผิดชอบต่อผลของการกระทำนั้นๆแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพ่อก็ยังคงเป็นพ่อและพ่อก็จะอยู่เคียงข้างลูกเพื่อที่จะเผชิญปัญหาในครั้งนี้ไปด้วยกัน อย่างไรก็ดีในฐานะที่เป็นพ่อเขาก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยเพราะนั่นแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นพ่อที่สอนลูกได้ไม่ดีดังนั้นเขาและเจซีก็ต้องขอโทษทุกๆคนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับจากข้อความทั้งหมดก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนนะครับว่าทุกข์และทรมานที่ลูกได้รับนั้นเทียบไม่ได้เลยกับความเจ็บปวดความทรมานในหัวใจของผู้เป็นพ่อและแม่นะครับ ข่าวต่อไปนะครับเราก็ยังอยู่กันที่จีนครับกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ To the Four ของผู้กำกับดังเต้แลมที่ได้ยกทีมไปถ่ายทำถึงเกาะฮ่องกงซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็แสดงนำโดยสองนักแสดงหนุ่มเผิงอีเยี่ยนหรือเอ็ดดี้เผิงจากไต้หวันและจีวอนหนึ่งในสมาชิกวงซูเปอร์จูเนียร์จากเกาหลี To the Four นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาขี่จักรยานซึ่งเป็นเวทีสร้างความสัมพันธ์ระหว่างวัยรุ่นและการเอาชนะอุปสรรคเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของพวกเขาซึ่งคาดว่าจะเข้าฉายได้ในช่วงกลางปีหน้าโดยเอ็ดดี้เผิงนะครับหนึ่งในนักแสดงนำยังได้ถือโอกาสนี้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีที่โคไคเพื่อนนักแสดงชาวไต้หวันถูกจับกุมในข้อหาเสพยาเสพติดด้วยว่าแม้โคไคจะกระทำผิดก็จริงอยู่แต่เอ็ดดี้ก็ยังหวังครับว่าสังคมจะยังคงให้กำลังใจและให้โอกาสโคไคได้กลับมายืนอีกครั้งเพราะใครๆก็สามารถทำผิดได้และสำหรับใครที่มีปัญหาด้านความเครียดก็มีหลายวิธีที่จะช่วยเราได้โดยไม่ต้องหันไปใช้ยาเสพติดยกตัวอย่างเช่นการเล่นกีฬาอย่างการขี่จักรยานในเรื่องนี้ยังไงล่ะครับ เราจะมาปิดท้ายเบรกนี้ด้วยภาพการแสดงอุปรากรจีนหรืองิ้วที่จัดขึ้นที่นครนิวยอร์กเพื่อที่จะเฉลิมฉลองครบรอบปีเกิดที่หนึ่งร้อยยี่สิบของเหมยลั่นฟางนักแสดงอุปรากรจีนคนแรกที่ได้เดินทางมาแสดงงิ้วที่สหรัฐอเมริกาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หรือก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าปีมาแล้วจะสวยงามตระการตาขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยครับ และหลังจากเสร็จสิ้นการแสดงที่นครนิวยอร์กแล้วนะครับคณะอุปรากรจีนกว่า เก้าสิบ ชีวิตก็จะเดินทางไปแสดงต่อที่กรุงวอชิงตันดีซีครับพี่แหม่มคุณสายฝนครับ
ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ
ไปทั่วโลกด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
งิ้วเนี่ยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เอส เอ็ม เอส ของเราเมื่อกี้นะคะ บอกว่ารักเกตอยากดูแล้วนะคะ รักต้องอุ้มค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพักกันก่อนเลยค่ะ ช่วงหน้ากลับมาฟังบทเพลงแล้วก็พูดคุยกับคุณสิบบาดันนะคะคนนี้ค่ะ
ค่ะ
จากละครรักต้องอุ้มนะคะ